พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นประธานในงานพระราชทานเพลิงศพ พระอุดม ญาณโมลี จันทร์ศรี จันททีโป ที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปทรงเป็นประธานในงานพระราชทานเพลิงศพ พระอุดมญาณโมลี จันทร์ศรี จันททีโป ณ เมรุชั่วคราว นกหัสดีลิง วัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เสด็จไปในงานพระราชทานเพลิงศพ พระอุดมญาณโมลี จันทร์ศรี จันททีโปด้วย พระอุดมญาณโมลี จันทร์ศรี จันททีโป หรือหลวงปู่จันทร์ศรี เกิดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดขอนแก่น เดิมชื่อจันทร์ศรีแสนมงคล บิดาและมารดาชื่อ นายบุญสาร และนางหลุน แสนมงคล เมื่ออายุได้ สิบสี่ ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพสีจังหวัดขอนแก่น และได้อุปสมบทในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่วัดศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่น ได้รับฉายาว่าจันททีโป อันมีความหมายที่เป็นมงคลว่าผู้มีแสงสว่างเจิดจ้าดั่งจันเพ็ญ ด้านงานปกครองได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุตและเป็นที่ปรึกษาเถรสมาคม ในด้านสาธารณสงเคราะห์ได้ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่ยากจนแต่เรียนดีและมีความประพฤติดีปีละ สี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท อีกทั้งได้ให้รางวัลแก่พระสงฆ์และสามเณรที่สามารถสอบไล่ได้บาลีชั้นประโยคหนึ่งสองและเปรียญธรรมสามประโยคเป็นประจำทุกปีรูปละห้าร้อยบาท ส่วนครูรูปละ หนึ่งพัน บาท หลวงปู่จันทร์ศรีเป็นพระมหาเถระสายพระป่ากรรมฐาน เป็นพระที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาและเป็นแบบอย่างอนงดงามของพระสงฆ์สามเณรและประชาชนชาวอีสานมาอย่างยาวนาน โดยยึดหลักหลักธรรมแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง มีพลังเกื้อหนุนจากธรรมะของครูบาอาจารย์ที่คอยสนับสนุนตลอดมา ปฏิปทาอนงดงามของหลวงปู่จันทร์ศรีจึงเป็นครูของชีวิตที่คณะศิษยานุศิษย์ภาคภูมิใจยิ่ง หลวงปู่จันทร์ศรีเข้ารักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิริอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี พรรษาที่ แปดสิบห้า